การสร้างและผลิตสื่อการสอน เกมจับคู่ภาพสี จัดทำโดย นางอิงวราทองพา ตำแหน่งผู้ดูแลเด็ก วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการผลิตสื่อ 1. กระดาษแข็ง 2. กรรไกร 3. คัตเตอร์ 4. กาวแท่ง ปืนกาว 5. ตีนตุ๊กแก 6. แผ่นเคลือบ 7. กาวสองหน้าบาง และ 8. ไม้บรรทัด
มาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันนี้ก็แปะ กาวสองหน้าค่ะ แปะกาวสองหน้าให้รอบนี้เลยนะคะ ใช้คัตเตอร์ กระดาษสีน่ะเราใช้สีไหนก็ได้นะคะ แปะไปเรื่อยๆค่ะ แปะให้รอบเลยนะคะ แปะให้รอบเพื่อความแน่นหนาจะได้สวยงาม นะคะ แปะตรงกลางอีกค่ะ ทีนี้เราก็แกะกาวออก แกะกาวสองหน้าออกนะคะ แกะกาวสองหน้าออกให้หมดเลย แกะยากหน่อยนะคะ เพราะมันติดแน่น แกะให้หมด แล้วก็พับกระดาษลงแบบนี้ แค่นี้ก็เสร็จแล้วขั้นตอนการแปะกระดาษ แข็ง เราจะใช้สีไหนก็ได้ค่ะใช้สองสีก็ได้ค่ะสีนี้ก็ได้สีนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้ว ก็เอาแผ่นที่เคลือบแล้วตัวนี้นะคะ ที่ตัดแล้ว แบบนี้เลยที่เคลือบเสร็จแล้วก็เอามาแปะลงตรงนี้นะคะ แปะแบบนี้ค่ะ ลงแบบนี้ แล้วก็เอาตัวตีนตุ๊กแก มาแปะตีนตุ๊กแกเลยนะคะ นี่คือที่ตัดได้แล้วนะคะ มีหลายสีค่ะ แปะตีนตุ๊กแกตามจุดนี้เลยค่ะ สีมีสี ฟ้าสีเขียวสีม่วงแล้วก็สีแดง สื่อชุดนี้ก็ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ เด็กๆจะเพลิดเพลินในการสาน ขอบคุณค่ะ
วันนี้คุณครูจะมา บอกเด็กๆเรื่องอะไรนะคะเรียนรู้เรื่องอะไรเอ่ย เรียนรู้เรื่องสี จะให้เด็กๆจับคู่คละสี มีสีอะไรบ้างเอ่ย สีเหลืองสีอะไรคะ สีเขียว สีชมพูคุณครูจะให้เด็กๆหยิบตัวนี้ แปะอันนี้สีอะไรคะ สีชมพูเด็กๆก็มาแปะตรงนี้น้องขวัญหยิบสีชมพูมาค่ะ สีชมพูอยู่ไหนคะ ชมพูค่ะ ชมพูมาใส่ ต่อไป เดี๋ยวให้เพื่อนมา น้องสปายมาค่ะน้องสปาย สปายนั่งตรงนี้ค่ะสปายหยิบสีเขียวค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม การสร้างและผลิตสื่อการสอนสำหรับนักเรียนระดับปฐมวัย ขอขอบคุณค่ะ